สวัสดีครับ นี่คือ insight News สะเทือนทั้งวงการ คุณชายอดัมชี้เหตุ ละครรีรันเพราะเศรษฐกิจหลอกลวง คุณชายอดัมสะท้อนสาเหตุละครรีรัน ฟองสบู่มันใกล้แตก ต้องตัดค่าใช้จ่าย นักแสดงค่าตัวแพง ต้นทุนผลิตต่ำ คนดูไม่มีเวลาเสพละคร เพราะเอาเวลาไปหาเงิน แถมคู่แข่งต่างชาติก็เพิ่มขึ้น ทำเอาคนเบื้องหลังวงการภาพยนตร์อย่าง หม่อมราชวงศ์เฉลิมชาตรียุคล หรือคุณชายอดัม ถึงกับตัดพ้อ หลังที่ช่วงปีหลังมานี้ ทีวีหลายช่องมักนำละครเก่ามาฉายรีรัน โดยคุณชายอดัม โพสต์ข้อความถึงประเด็นนี้ว่า เพราะเศรษฐกิจมาหลอกลวงครับ ทุกคนอุ้มเงิน เพราะยอดการขายไม่ได้โตดี ต้องตัดค่าใช้จ่ายไม่จำเป็นออกให้ได้มากที่สุด เพื่อโครงการเติบโตงบการตลาดของสินค้าก็โดนตัดแน่นอน ละครฟองสบู่มันใกล้แตกมากๆแล้ว นักแสดงดังๆไป แพงไป ต้นทุนผลิตต่ำไป คุณภาพต่อราคา เราดันให้มันดีไปกว่านี้ไม่ได้แล้ว แต่คนถือทุนไม่ยอมรับ พอเงินเฟ้อขึ้น ก็ต้องตัดทุนแบบหักดิบแทน คนไม่มีเวลาเสพความบันเทิง ต้องมุ่งเน้นหาเงินเพื่อคงคุณภาพชีวิตของตัวเองให้ได้ทำให้การรับชมหน้าจอทีวีน้อยลง คนแก่ตายมากขึ้น ประเทศไทยอยู่ในแบบสังคมผู้สูงวัย อัตราการตายกำลังจะสูงกว่าการเกิด กลุ่มตลาดทีวีเดิมตายเยอะขึ้นในแต่ละปี ทำให้คนดูทีวีหายไปเยอะขึ้นมาก คู่แข่งเยอะมาก ทำจากช่องทางอื่นๆ และในตลาดต่างชาติ การเปิดเกมขายต่างชาติยังไม่กล้าพอสำหรับกลุ่มละครไทยทำให้รายได้ส่วนใหญ่ยังยึดติดกันแบบเดิมๆ ช่องปั้นคนน้อยลง ถึงจะเซ็นสัญญามากขึ้นกับนักแสดงในระดับทวีคูณ แต่เม็ดเงินลงทุนต่อนักแสดงลดลงมาก จนต้องแข่งขันกันทำงานเพื่อให้คนเห็น นักแสดงดังจริงๆจังๆของช่องในระดับมหาชนยุคสุดท้าย ก็กำลังจะเลื่อนเข้าอายุ สามสิบ กันแล้ว แต่เรายังไม่กล้าลงทุนกับดารามหาชนรายใหม่ๆเลย รายการประเภทข่าว มวย หวย หรือปล่อยเช่าเวลาในตอนนี้คุ้มค่ากว่าละคร ในแง่งบการผลิต เปรียบเทียบกับรายได้ที่เกิดขึ้น น่าจะไปลงทุนในของที่มันมั่นคงก่อนดีกว่าครับ อันนี้เป็นเพียงเศษเสี้ยวของปัจจัยทั้งหมดนะครับ แต่จริงๆแล้ว คนละครจำนวนมาก สำคัญตนว่าเป็นผู้ยิ่งใหญ่ในช่อง แต่จริงๆ มันคือเม็ดเงินรายได้ต่างหากครับ ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในระบบทุนนิยมนี้ครับ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ